โอเคครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ crazyrainbow tv นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับเกม GTA นะฮะ ตอนภาคที่อยู่ที่จีนนะฮะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ cast ตั้งแต่ตอนเริ่มเล่นเลยนะครับ ก็พอมา cast ก็มีบ้านอยู่เสร็จสรรพทำภารกิจไปประมาณ3ภารกิจแล้วนะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ คือง่ายๆเล่นจนรู้หมดแล้วว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง แล้วตอนนี้ก็โดนตำรวจไล่ล่าเรียบร้อยแล้วข้างหน้าก็มีตำรวจจะขึ้นไปทำอะไรไม่รู้ นี่ไงเรือที่นี่โอเค ใช้การวางแผน มีตำรวจอีกไหม เฮ้ยรถเจ้าถิ่นครับ พวกเจ้า รถแบบนี้นะฮะที่มันจะแตกต่างจากรถแบบอื่นๆนะครับ ก็มันจะเป็นพวกที่แบบ พวกที่มีอาวุธในครอบครอง อย่างเงี้ยนะฮะ แต่บางครั้งเรามันยิงเราก่อนตำรวจก็ ไม่ด่ามันไม่ด่าเรา ก็เครียดไปนะฮะ โดนเลย ทำไมมันขึ้นอย่างนี้อ๋อเดี๋ยวผมค่อยไปติด เปลี่ยนใหม่แล้วกันเพราะว่า ลงมานี่มา ก็เล่นแบบง่ายๆนะ เดี๋ยวขอโทษนะฮะโอเคครับ ก็จะมีอีเมลมี GPS ก็มีนะ ฮะ ก็ ลงมาทำไมครับ แหมตำรวจมานี่จะยุ่งนะ รถตำรวจอย่ามาเลย ขอร้อง วิ่ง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 วิบากครับเคยเห็นไหมวิ่งวิ่งวิ่งวิบากฮะ ก็ข้ามไปดิรอ พ่อตัดริบบิ้นนะฮะ ตอนนี้รู้สึกตำรวจจะไม่ตามแล้ว หลบไป เฮ้ยตรงนี้อ๋อ เป็นบ้าน เฮ้ย ยังไงดีครับยังไงดีครับ หลบไปผมจะไปกู้โลก แค่นี้แหละครับที่อยากได้ ตรงนี้ท่าเรือใช่ไหม ใช่ไหม ถามไม่ตอบเลยไงนะ เอ้ ย เครียด ไปตายไป ไปตายไป เหมือนรถจะพังแล้ว ก็ออกมาสิครับ รออะไรเหรอ ตำรวจ จะทำลายประชาชน ตำรวจ เอ้า อะไรวะ อะไรวะ เอ้า เกิดอะไรขึ้น คุยถังขยะ โอ้ เจอเงินครับ มีเงิน 10 บาท เอามาทำไม 10 บาทนะฮะ ตำรวจทำร้ายประชาชนนะ เดี๋ยวไปฟ้องประยุทธ์นะ เอา ตรงนี้มีรถ ร้องหาป๊าป๊าแกหรือยังไงฮะ เงียบ เออ รถสั่นได้ ออกทางเข้า เข้าทางออก อย่าด่าผมเลยคุณตำรวจ แล้วภาคนี้มันมีความพิเศษอย่างนึงนะ ต้องรถที่ไว้ใช้ขับแบบแรงๆ ไม่ได้ คันนี้ไม่ได้ ต้องคันนู้น ต้องมองด้วยนะครับว่า มันตรงหรือเปล่านะ ตรง GPS เกิดไม่ตรงมานี่รถคุณพังได้นะฮะ ก็วิธีการก็คือกดตรงกลางระหว่างสองปุ่มเบรกกับคันเร่งนะฮะ จากนั้นก็มาที่ปุ่มคันเร่งแล้วก็พุ่งออกไปด้วยความเร็ว แล้วมันก็จะเกิดประกายไฟนะ เออ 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 โอ้ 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 ตำรวจตกใจหมดเลย โธ่ รถอะไร ตำรวจ อือ หนี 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 หนีมาฝั่งนี้ เดี๋ยว ถึงจะหนียังไงก็ต้องเปิดอันนี้ก่อน มีปืนลูกซองครับ คุณเห็นไหม ได้ละ ลูกซอง เดี๋ยวก่อน สภาพรถ เออ อู้ ไม่ลงน้ำ ขี้เกียจหาทางขึ้น กระโดดข้ามออกมาก็ง่ายนะ เออ ตำรวจอยู่ ไม่ดี ไม่ดี อย่าเซ่ อุ๊ย คือเมื่อกี้คุณเห็นไหมฮะ ว่าตำรวจอยู่ แต่ตำรวจไม่ว่าก็โอเคนะ นะฮะ โอเค จะออกไปกู้ แค่เนี้ย เพื่ออะไรวะเฮ้ย ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจครับ ผมมีอะไรจะถามครับ ว่าไงหนู นี่ปืนอะไรเหรอครับ โอ้ เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นฝั่งแดง เจ้าถิ่นฝั่งแดง มันจะแบ่งเป็นพวกครับ มีพวกแบบพวกเหมือนคาวบอยอย่างเงี้ย ก็จะคุมถิ่นหนึ่ง แล้วก็มีตรงแถวๆบ้านนะครับ ก็คือ พวกม่วงนะฮะ ก็จะคุมอยู่แถวนั้นนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวกกลุ่มสีแดง แหมสีกีฬาเลยทุยไม่ใช่ ก็ฝั่งนี้สีแดงคุมนะฮะ แต่เราเจอคนเดียวเองนะ ผมก็ไม่มั่นใจหรอกนะครับ เดินไปเรื่อยๆผมตอนมันมีครั้งหนึ่ง ตอนผมอยู่ชแนลเก่านะ ผมนั่งแคสเกมนั่งอะไรไป มีเด็กคนหนึ่งมาเดินมาแล้วถามว่า พี่บ้าเปล่าพี่พูดคนเดียว ผมนี่ก็ ผมนี่เครียดอะเนาะ เฮ้ย เจอเจ้าถิ่นครับ เฮ้ย เจอเจ้าถิ่นต้องเปิดของดี เคยเห็นของดีไหมฮะ เคยเห็นไหมอ้าวมันไม่ได้ตามเราเหรอ เริ่มเจอเจ้าถิ่นเยอะขึ้นแล้วนะฮะ นั่นเนี่ยฮะรถเจ้าถิ่น รถแบบนี้ครับคือรถเจ้าถิ่นสีแดง ลงไป เฮ้ยผมเจอของดี ของดี ของดี ของดีจริงๆของดี ของดี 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 โอ้เลื่อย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 คุณอาจจะงงแบบโอ้โหมันก็แค่เลื่อยโอ้ยตื่นเต้นไม่ได้คุณดูฮะอย่างโหดอะหั่นทีเดียวตาย เห็นไหมทีเดียวตายจริงๆเจ้าถิ่นเนาะขอโทษแกอยู่ข้างๆเจ้าถิ่นอะแต่มันชอบเปลี่ยนไอ้นี่ก็ขวางจริงตัวขาดครึ่งด้วยนะไม่ใช่เลยหรอกสะใจแค่ตรงนี้แหละฮะ ทำอะไร ชิบหายแล้วไง วิ่งดิครับรอพ่อตาริปิดเหรอฮะ วิ่งหนี ผมเหมือนได้ยินเสียงตำรวจนะ รีบหาซอกอู้หูนี่ไง อู้อู้อู้ใจเย็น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  ยิงเฉียดตูดกูเลยเฮ้ย เอาไงกูเนี่ย อุ้ย ตำรวจเล่น ตำรวจทำไมตำรวจทำร้ายประชาชนทำไมตำรวจชั่ว เอาแล้วมันยิงทะลุเข้ามาได้ไงวะ นี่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 ก่อนนี่ก่อน โอ้โหตำรวจ มึงใจเย็นๆก่อนได้ไหม มึงจะเอายังไงกับกูฮะ เอายังไงก็บอกมา เจอรี่ช็อป หรือเราจะยอมตายฮะ เพราะว่า ถ้าเกิดตายอ่ะของเรายังอยู่แต่ว่า เงินเราจะหมดแต่ถ้าเกิดว่าเรายอมให้ตำรวจจับอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ ของเราก็จะไปหมดเลยอ่ะ นึกออกไหม เมื่อไหร่มันจะพัง มันเปลืองกระสุนเข้าใจไหม บึ้มดิบึ้มบูม โกโก้ครันช์ ฟี แปะ ลดความเสียชีวิต มึงเห็นกูไหมนั่น อะไรอีกอ๋อ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนักแคสเกม กระโดดเข้าไป แต่นี้มันต้องมีที่ให้เราหลบได้บ้างนะ คือตำรวจปกติอ่ะผมยังพอได้แต่ว่าถ้าเกิดว่า มันเป็นแบบเนี้ย มันจัดการยากนะฮะคุณเห็นไหมล่ะยิงตั้งนานกว่ามันจะตาย โอ้ขอบคุณที่เปิดทาง ให้มึงเข้ามาหาพวกกูเอ้ย โอ้โหสองสามลำมาทำไม ไม่ได้จะชนเลยมึงจะเอายังไง เก็บรถเก็บดิเอออ๋ออ๋ออ๋อ เข้าใจเหรอ ตายซะ ไอ้รถแบบ รถตำรวจแบบนี้นี่มันจะแบบดีมากดรอป แล้วรถมันก็แบบรถมันก็แรงนะ ก็ขึ้นไปดิเออรออะไรเล่า อย่างน้อยมันก็แรงกว่ารถพวกรถทั่วไป กระจ่อยหนึ่งนะฮะ สวัสดีเบิ้ล หลบไปเด้ ไปกู้โลกเข้าใจไหม เลี้ยวมาตามซอก เพื่อยากต่อการจับกุม เลี้ยวออกมานะฮะ รถตำรวจนี่ตามตื้อไม่เลิก ดูดิมันมาละ จะไฟไหมล่ะ เฮ้ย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 ไม่ดีไม่ดีไม่ดี อย่าตามผมมา ผมยังมีลูกเมียให้ปกป้อง อย่า โอ้ผมนี่โยนโทรศัพท์ทิ้งอ่ะ เยี่ยม ขโมยรถตำรวจแบบไม่ให้ตำรวจรู้อะ แล้วมาปฏิบัติตัวเป็นตำรวจสักวันหนึ่งนะฮะ ดูซิว่าตำรวจเขาจะ มุมานะมากแค่ไหน ไม่สนใจไปช่วยกูหน่อยเหรอ แล้วซึ่งโดนตำรวจจับนี่เป็นอะไรที่แบบ ยุ่งยากมาก ตำรวจชนประชาชนเคยเห็นไหม เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงาม จะคืนกลับมา มึงเห็นไหมนั่นอะไร คนร้ายไอ้บ้า เอา คุณจับผมทำไม ผมผิดอะไร อะไรอะไรทำไมตามมาอีกทำไม ทำให้ผมแล้วเนี่ย ถ้าเขาไม่ให้เขาก็ด่าผม เลยเดี๋ยวว่าตาฟักนะ ทำไมตำรวจไม่เก็ตเหรอ ว่า เป็นเรื่องของการ แต่ฉัน นี่ จากนั้น นะ เราก็จะทำการโจรกรรมนะ เอ๊ะเมื่อกี้คุณเห็นไหมว่ามันมีรถจักรยานเอ้ยรถมอเตอร์ไซค์อะ แล้วมันหายไปไหนซะแล้ว รถคันนี้ขับมาเข้าภารกิจป่ะวะ ใช่เข้าภารกิจนะฮะ ดูที่มาชนกัน คือมันจะให้เราขับแล้วก็ ให้เนี่ยยิง ขับตามไล่ล่า ระเบิดตรงหน้ากูอีกอ้อ รถเป้าหมายฝั่งโน้นถอยดิครับ ยิงสโมโอ จริงๆเลย การเป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ยฮะ แต่ยังไงผมก็ยังเซ็งกับตำรวจอยู่ดี เอาดูมันวน รู้สึกว่ามันจะรู้ว่าเราตามล่ามัน แต่เราไม่ต้องสนด้วยเราตามไม่ทันแล้ว หยุดไม่ต้องยุ่งกับมัน ไล่บ้านก็พอแล้ว ไอ้นั่นแหละเป้าหมาย บุ้ม เบิ่ม ดีมาก หมายต่อไป รู้สึกว่าโรงพักจะอยู่ตรงนี้นะ หยุดหยุด เยี่ยม กิจกรรมเท่าไหร่ยิ่งมีประโยชน์นะ ได้คะแนนได้ขึ้นมากขึ้น ตามมันไป เลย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 ไปเลยหนู หมดเวลาแล้วครับ เรายังเป็นพันธมิตรกันอยู่เลยนะเมื่อกี้ ผมว่าผมชอบมอไซค์ มอไซค์คุณสวยดีนะ โอ้โห โอ้โห มอไซค์คุณเร็วมาก แม่ ดริฟต์ได้ดี เริ่มชักจะมึนหัว คุณเห็นนั่นไหมว่าเมื่อกี้ รถตำรวจ แต่รถตำรวจไม่
Why don't you watch where you're going?
จะไปหาพ่อ ปืนอะไรยูซี่ เออ เยี่ยมมาก ไม่มีอะไรครับคุณตำรวจ ผมเป็นคนหาขยะที่คุยเจอปืนเท่านั้น ต้องชนให้พังอีกหนึ่งคัน ใช่ไหม ตำรวจ โอเค รอตำรวจ ชนมาก ทำไมอ่ะ แค่ยืมรถเจ้าถิ่นมาขับเล่นอ่ะ ผิดละ ชนคนแล้วไม่ยอมจ่ายค่าปรับ ไม่เห็นจะด่าเลย เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรเกิดครับคุณตำรวจ โอเคพอนะฮะ ไว้พาร์ทหน้า พาร์ทหน้า เดี๋ยวผมจะเอามาแคสอีกนะฮะ ก็ยังไงก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไลค์ด้วยนะครับ คุณชอบก็ไลค์ไม่ชอบก็อย่า ไลค์ ไม่ก็มาช่วยผม หรือว่ามาช่วยซับที ทุย จบเพียงเท่านี้ก็ สวัสดีครับ